สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มี รถแนะนำที่อยู่ในร้านนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ คันแรกเป็น เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ยันมานะครับ ยี่สิบแปด แรงนะครับ สภาพ เดิมๆนะครับ สวยเดิมนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ รุ่นนี้เป็น แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับที่ shuttle ที่ขอบพวงมาลัยนะครับ เหมือน สามสิบห้า แรงของ ตัวยันมาเองนะครับ คันนี้เป็นยันมาเหมือนกันนะครับ อี เอฟ สามหนึ่งสอง ที นะครับ ตัวนี้ สภาพสภาพดี รถก็สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ สีสันเดิมๆไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเงียบ เกียร์เป็นแบบเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นนะครับใบดันฐาน พันห้านะครับ อันนี้อุปกรณ์อ่าแล้วก็ให้โรตารี่อีกตัวนะครับ ตัวนี้สีเดิมๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ต่อรองได้นะครับรถไม่มีรั่วซึมนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับโรตารี่โรตารี่ก็สวยอยู่นะครับ โรตารี่ตัวนี้นะครับ ฝาหลังสวยเต็มอยู่นะครับ ใบยังเต็มอยู่นะครับตัวนี้ สีสันสวยนะครับสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ ฟันยังเต็ม พร้อมย้อยปั่นนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามชิ้น คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับยางหลังก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ คันต่อไปเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับยางหน้าใหม่ยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบดันก็หาง หางหกนะครับผ่านหก เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ คันนี้หลุดจองมานะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับคันนี้ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปีห้าสามนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็ ก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับรถมี สามสิบหกแรงแล้วก็รถเก็บงาน ฝั่งนี้ก็มีรถเก็บสภาพ สองคันนะครับ สี่สิบห้า ดี ไอ กับ สามสิบสี่ ดี ไอ นะครับเก็บสภาพรอส่งลูกค้านะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้สภาพยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ก็เช็คพร้อมใช้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใช้เสร็จแล้ว รีวิวการทำงานให้ดูนะครับ ข้างในก็จะมี รถเล็กๆนะครับใครหาอยู่นะครับ ตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ สอง สองสูบ ตัวนี้เครื่องเครื่องยนต์สามสูบนะครับยี่สิบแปดแรงเพลาเดียว เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับพร้อมหางตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวเปล่านะครับอิสกิ ตัวเปล่า เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ พร้อมตัวตัดหญ้านี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวเปล่าขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับต่อรองได้ คันนี้ Ford หกหกหนึ่งศูนย์นะครับตัวเต็มเสื้อเรียบ ที หก นะครับ ฟิตเครื่องมาใหม่นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ หางไม่ตกนะครับ ฐานฐานโครงสร้างดีนะครับ ไม่มีออกไม่มีดามนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ตัวเต็มนะครับ เสื้อเรียบ ที หก นะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ เก็บสีให้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก็บสีหมื่นหนึ่ง สนใจก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ